เอาละครับคุณผู้ชมแล้วก็มาลงที่นี้มีตัวหรือเปล่าเนี่ย ดาวหนึ่งเพื่อนเอาเพื่อนดาวดาวสองแล้ว ลงมาก็ใส่ยับ เอาเพื่อนไฟต้องไฟแล้วจังหวะนี้ อุ้ยดังเข้า อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน หมดตี
Help me.
หมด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  ไปหยองเพื่อนเดี๋ยวไปหยอง
Thanks.
มากับนักแข่ง ชุบเพื่อนแป๊บ ไปละไปละ
Stay alert.
โอ้โหยังคมยังคมอยู่เนี่ย ผมเป็นคนที่ยิง บาเลตไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ แต่แต่ก็พอยิงได้อะแต่ไม่รู้จะ ได้ขนาดไหนก็รอดูกันนะครับ วิ่งหาทุกได้มาสามคิวเมื่อกี้เก็บสามได้สวยป้าบโอ้โหโดนอีกแล้ว ก็พอยิงได้นิดหน่อยครับ ไป มาดูว่าเกมนี้ผมจะแบกเพื่อนหรือเพื่อนแบกผมนะ ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนลุยลุยลุย
Stay alert.
เกมนี้เราต้องแชมป์ต้องแชมป์ บูย่าต้องมาแล้วเกมเนี้ย
Enemy spotted.
วิอะไร ยูซี่ดีกว่า เฮ้ยเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว เฮ้ยมีตัวด้านหน้า โอ้โหไม่ทันไม่ทัน มาเซออกมาไม่ออกมาวะเนี่ยนี่ไง เขาจะไม่เห็นผมนะ ขอใส่กันแล้วกัน อุ้ยมีลูกซองอยู่นี่หว่าเอายูซี่ก็ยูซี่
Team wipeout.
อ้าวโดนหัวไปดิครับ
Go for the arsenal. Resources here. Resources here.
ไปเพื่อนไป เกมนี้ผมเอา skill สาย snipe มานะ แต่ผมจะขอเล่นเป็นบาเลตกับ ซองยาวแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขาอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเนี่ยซองควงนี่ไม่ใช่ทุยไอ โทคอนนี้ยิง ยิงไม่ค่อยตายเลยยิงตายยากตายอยู่แต่ว่ามันตายยาก ก็เล่นเป็นซองยาวซองควงดีกว่า ซองควงผมก็รู้สึกว่าแรงขึ้นนะ ไม่มีประเด็น อ่าเพื่อนสวยเพื่อนเปิดอย่างนี้ก็ ล่วงดิครับมาอย่างเงี้ย เรียบร้อยเม็ดเดียวเลยช้ำๆหวานเจี๊ยบ เอ้ยโดนลัดเฉยเลยอ้าว เฮ้ยอะไรมันลัดคิวกูเนี่ย โอ้โหบังอาจบังอาจ เพื่อนดาว เพื่อนตุยไปแล้ว อุ้ยระวังเพื่อนโอ้โห โอ้ยเพื่อนดาวอีกแล้ว โอ้โหบางอาจยิงเพื่อนกูเลยต้องโดนแล้ว โอ้โหขวาเต็มเลย ป๊าบ เอาโดนแล้วเพื่อนร้อยยี่สิบสาม ไม่โดน ดาว เรียบร้อยสวย
Dominating.
ไปไปไปเพื่อน โหวงวงเริ่มแรงแล้ว อุ้ยเพื่อนดาวเพื่อนดาว อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งผ่านไหมเนี่ย โหหมอกแรงด้วยคนดู
Go, go, go! Thanks.
รีบพันเพื่อนรีบพัน ไปไปไปเข้าวงเข้าวง go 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 มาเพื่อนมา โอ้ยเพื่อนพันยาไม่ทันนะ วิด้านหน้ามีประเด็น เห็นละเห็นละเมื่อกี้เห็นละ หัวโอ้โห โอ้โหไม่โดนนัดสองพอดีแล้วก็คนลงหันเอา อุ้ยไม่ดาวโอ้โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เกินไปหัวหน้า ดาว บาเลตคู่แล้วกัน เก็บยาใหญ่อย่างเดียว เฮ้ยมีเพื่อนได้โอ้โหมันมาจากไหนเนี่ยตัวนี้ เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อย ผมจะแชมป์ไม่ได้ไม่เจ็ดชิวนะแป๊บ อ่ะเหลือสามตัว มา ปาไปมั่วแล้วกันตรงไหน มาเพื่อนมาแบ่งตีนกันหน่อยเพื่อน วิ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  มันจะใสมันจะใส วิโอ้โหจะมันเจาะไอ้วอลดีเวงเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยไอ้วอลดีเลย อุ้ยจะตุยละจะตุยละ โหด้านหน้าก็มีด้านซ้ายก็มี โคตรยากไปกินไม่เอา เห็นละ โอ้โห ยิงบาเด็ด เอ้ยเอาเอาลุกแล้วเอาล้นล้นล้น เอาเอาเอาไอ้บอลไม่ได้เอาเอาหนักเลยไอ้บอลวางไม่ได้เอาหนักเอา เอาหนักเลยเกมช่วงนี้ เหมือนเห็นตัวนี้นี่ไงเจอแล้ว ไอ้นี่เดี๋ยวที่มันยิงผมขอหัวแล้วกัน โอ้โห วิ วิมันอุ้ยมันเลือดเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยไม่ดาวเมื่อกี้เกินสองร้อยนะ ร้อย ตายยากใจเย็นด้วยกันนะมึงเนี่ย เอาสองหนึ่งอ่ะไหวหรือเปล่าคนมันจะไหวหรือเปล่า โอ้ด้านหลัง ด้านหน้าก็มี ขอเช็คก่อน ตูม แสดงว่าไม่มี มาเอาเหลือสองสองแล้ว ไม่ใช่เหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว มาเถอะ ขอเช็คก่อนเนี่ยตรงมุมเนี้ย ตูม ไม่โดนนะเนี่ย ทำไม โอ้เรียบร้อยที่หนึ่งครับผม เกมนี้ถือว่าแบกนะ ขึ้นสามแล้ว สวย